สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ มื้อนี้แม่น้องแก้มได้โอกาสมารวบรวมหมูกับคอกกับอ้ายเพิ่นนะคะ บอกเลยว่า ลาวบอกว่า บอกแม่น้องแก้มว่า เลี้ยงแบบเล่นๆ ค่ะแม่น้องแก้มว่าซั่น เลี้ยงแบบเล่นๆ แม่น้องแก้มมาเบิ่งค่ะ เลี้ยงหมูแบบเล่นๆ ของลาว เนี่ยค่ะ คอกยาวเหยียดเลย <laughs> เลี้ยงแบบเล่นๆ เดี๋ยวแม่พามาเบิ่ง ลาวบอกว่าใช้เวลาเลี้ยงประมาณปีครึ่งนะคะ คือแบบขยายพันธุ์ได้เร็วแฮงลาวว่านะคะ แต่ว่าหมูของลาวโตอ้วนมากเลยนะคะ โตอ้วนเนี่ยค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่ง เยอะมากเลยค่ะ เผลอๆ หลายกว่าคอกหมูอยู่บ้านแม่น้องแก้มอีกเด้เนี่ย แม่พันธุ์นะคะ เยอะมาก อ้ายลาวจะเน้นเป็นหมูแคระนำนะคะ หมูแคระจะเยอะมากๆ เลยค่ะ เนาะ เบิ่งฝั่งนี้ก็พอฝั่งนี้ค่ะ อลังการมากๆ แม่เดี๋ยวว่า อ้ายถ้าเลี้ยงขนาดนี้ค่ะ บ่เอิ้นว่าเลี้ยงเล่นแล้วว่าซั่น บ่แม่นเอิ้นว่าเลี้ยงเล่นๆ เด้เนี่ย ลาวว่าเลี้ยงเล่นๆ อีหลี พอดีเพิ่นออกลูกหลายนะคะ เลย อันนี้คือแม่ก็ถือว่าได้มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ เบิ่งการเลี้ยง คือพี่เพิ่นจะคอกแบบธรรมดาเฮานี่แหละค่ะ คอกไม้ไผ่ธรรมดานี่แหละ ไม้ไผ่ไม้นั้นไม้นี้ตอกใส่กันนะคะ เลี้ยง พุ้น ฝั่งพุ้นก็แบบเยอะเลยนะคะ ฝั่งพุ้นจะเป็นแบบหมูแคระ อันนี้คือแบบลูกหมูค่ะ แต่ละคอกออกมาเล่นนำกันเบิ่งค่ะ อลังการมากๆ เลย อลังการมากๆ เลยค่ะ หลายแฮงนะคะ นี่ค่ะ คือมากินอาหารทั้งหมูทั้งไก่นะคะ กินนำกันเนาะ กินนำกันแตกสวดๆ อยู่ค่ะ บ่แม่นธรรมดาเลยนะคะนี่ ลูกหมูเดี๋ยวแม่จะมารวบรวมให้อ้ายลาวนะคะ ตรงนี้จะเป็นแพะนะคะ นี่ค่ะ แบบว่ามีหมูทุกซอกทุกมุมของบริเวณบ้านเลยนะคะ อันนี้ก็เบิ่งค่ะ ลูกหมูมากินใบกระถินกับแพะนะคะ นี่ค่ะ อุ๊ย เต็มเลยนะคะ อลังการมากๆ เลยค่ะ แพะก็มี หมูก็มีค่ะ ย่างตามแม่น้องแก้มเต็มเลย <laughs> ย่างตามแม่น้องแก้มเต็มเลย บ่ได้เลี้ยงเล่นๆ นะคะเนี่ย เนาะค่ะ ใช้ระยะเวลาเลี้ยงแค่ปีกว่าๆ นะคะ ได้ขนาดนี้เลยค่ะ อุ้ย สะออนค่ะ ค่ะ สะออนค่ะ คือในคลิปนี้แม่พามาเบิ่งหมูแบบสะออนนะคะ สะออนแฮง ก็เลยพามาเบิ่งนะคะ บอกว่าเลี้ยงได้แบบสุดยอดเลย แม่น้องแก้มก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจมากมายเลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่น้องแก้มค่ะ สวัสดีค่ะ